เอาละค่ะ จบวิชาคณิตศาสตร์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ มาเรียนวิชาเบาๆบ้างนะคะ นักเรียนจะได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้วิชาการงานเราจะเรียนเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ เพราะว่าการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวไม่เหมาะสม เราอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สบายได้ อย่างเช่น ถ้าช่วงฤดูหนาว นักเรียนแต่งตัวไม่เหมาะสมกับช่วงฤดูหนาว อย่างเช่น ใส่เสื้อผ้าที่ไม่หนา ใช่ไหมคะ ร่างกายก็ไม่อบอุ่น นักเรียนก็อาจจะไม่สบายได้ หรือถ้าเกิดหน้าร้อน แต่นักเรียนใส่เสื้อผ้าที่หนามาก เราก็จะรู้สึกไม่สบายตัวใช่ไหมคะ เพราะอากาศร้อนแล้วยังใส่เสื้อผ้าหนาๆอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนั้น ต้องแต่งอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่เรื่องการแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายนะคะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เอาไว้ปกปิดร่างกาย และก็ช่วยเสริมบุคลิกภาพ เราควรแต่งกายด้วยตนเองนะคะนักเรียน เพราะตอนนี้เราโตแล้วเราอยู่ป.1 แล้วสามารถที่แต่งกายด้วยตนเองได้แล้ว และสามารถที่จะเลือกเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ และสถานที่นะคะ ทีนี้ในการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ เนื่องจากประเทศไทยมีทั้งหมด 3 ฤดูนะคะ คือฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ซึ่ง ในแต่ละฤดูนั้นอากาศก็จะแตกต่างกัน ฤดูร้อนก็มีอากาศร้อน ฤดูฝนก็มีฝนตก นะคะ และฤดูหนาวก็มีอากาศหนาวเย็น ซึ่งการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ทำให้นักเรียนเจ็บป่วยได้ง่าย ทีนี้เรามาดูแต่ละฤดูกันเลยนะคะว่าฤดูไหนอากาศแบบไหนที่เราต้องแต่งตัวอย่างไร ทีนี้มาดูที่ฤดูร้อนอากาศร้อนก่อนนะคะ ฤดูร้อน อากาศร้อน นักเรียนก็ควรใส่เสื้อผ้าที่ โปร่ง สบาย ระบายความร้อนได้ดีนะคะ สวมใส่สบายเมื่อต้องเดินออกนอกบ้านก็อาจจะสวมหมวกนิดนึง หรือว่ากางร่มเพื่อว่าป้องกันแดดนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างเสื้อผ้าที่ใส่ในฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นเสื้อกล้าม เสื้อแขนสั้นนะคะ กางเกงขาสั้นนะคะ ก็คือแต่งตัวสบายๆให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ถ้าออกนอกบ้านก็อาจจะสวมหมวกนิดนึง กางร่มนิดนึง คือเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ต่อไปเราไปดู ฤดูต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นการแต่งกายในฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนก็ คือมีเพิ่มเติมมาจากฤดูร้อนนิดนึงว่า เมื่อเวลาที่นักเรียนจำเป็นต้องออกนอกบ้าน เวลาที่ฝนตก ก็ควรใส่เสื้อผ้า หรือใช้อุปกรณ์ที่ป้องกันไม่ให้ร่างกายเปียกฝน เช่น สวมเสื้อกันฝน กางร่ม แล้วก็ถ้ามีน้ำท่วมขังก็ควรสวมใส่รองเท้าบูท เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่มากับน้ำท่วม เห็นไหมคะ ถ้าฤดูฝนก็กางร่ม รองเท้าบูท แล้วก็มีเสื้อกันฝนขึ้นมา เวลาออกนอกบ้านนะคะ แต่ถ้าอยู่ในบ้านก็อาจแต่งตัว สบายๆหน่อยนะคะ ก็คือแต่งตัวคล้ายๆกับฤดูร้อน แต่ช่วงฤดูฝนก็มีความรู้สึกว่า อากาศค่อนข้างเย็น ก็อาจจะใส่เสื้อ หนาๆหน่อยก็ได้ ก็คือแล้วแต่คน บางคนก็ ฤดูฝนก็อาจแต่งตัว แบบสบายๆอยู่เวลาอยู่ในบ้าน แต่เราอยู่นอกบ้านก็คือ ใส่เสื้อกันฝนกางร่มนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ ฤดูต่อไป ฤดูหนาว ฤดูหนาวควรจะแต่งตัวที่ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ผ้าพันคอ สวมหมวกนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือถุงเท้าเพื่อให้ร่างกาย อบอุ่น นี่นะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างการแต่งตัวในช่วงฤดูหนาว นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวในส่วนของการบ้านวันนี้ ก็ไปดูกันนะคะ เพราะว่าในส่วนเนื้อหามีแค่นี้ค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนไม่ต้องมีความนั่งดูหน้าจอนานๆ ครูก็จะมีคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้ นักเรียนไปดูการบ้านเลยนะคะ การบ้านของวิชาการงานวันนี้ก็คือว่า ให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกวาดภาพการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูมาหนึ่งฤดู นะคะ หมายความว่านักเรียนไม่ต้องวาดทั้ง3ฤดู ไม่ต้องวาดทั้ง3ฤดู ให้วาดมาแค่ฤดูเดียว ให้เลือกเอา ชอบฤดูไหนก็วาดฤดูนั้น วาดเสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงาม และถ่ายรูปมาส่งคุณครู ก็คือให้วาดรูปภาพการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูมาหนึ่งฤดูนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะคะ จะเรียนวิชาอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย